ทำอะไร ทำอะไร
โอ้ยมาขายขวด <laughs> ขายขวด
ขายขวด โอ้ ได้เบิ่งดู เบิ่งในถุงดู หลายปานใด
เนี่ย
ไป
นี่
โอ้
จ้ะ
ได้หลายเติบวะเนี่ย เอา ขายได้จักบาทเนาะนี่
มีเท่าใดก็เอา เก็บ 5 เก็บ 10
จักบาทแล้ว เบิ่งตัวเลขได้ไหม
บาทหนึ่ง
โอ้ บาทกว่าแล้ว
เอาซื้อน้ำ
ใส่ไปรถ เบิ่งหม่องใดว่าไอ้อันในขวดใดขายได้อะ
แล้วก็แล้วนี่นะ
ใส่เอาเบิ่งเนาะ อันนี้มีบาร์โค้ดบ่ ใส่เอาเบิ่งดูหม่องใดมันมีบาร์โค้ดขายได้ ใส่ อ๋อ 15 ที่จะ 15 เซน
อันนี้คืออะไรเนี่ย
หยอดไปรถ หยอดไปเรื่อย
ขวดสปอนเซอร์ขายได้ไหมคะ
ฮะ
ขวดสปอนเอ็มร้อย
ลองใส่เบิ่งรถ ถ้ามันขึ้นเงินก็แสดงว่ามันขายได้ เบิดไป ไปแล้ว ได้ราคาบ่ล่ะ ขวดเอ็มร้อยบ่มีราคามั้ง ออกไหม
ที่ขวดมันขึ้นไปกันนะ
เบิดไป กดปุ่มสีเขียว แม่น รับใบเสร็จ
ได้จักบาทแล้ว
เอานี่รวมกันด้วยเนี่ย สองอันน่ะ ออกมา ถ่ายมา
อ๋อ อันหนึ่งบาท 95 อันหนึ่ง 85
ใส่ ใส่
เนี่ย
ได้ 2 บาทกว่าอยู่
นี่ อันนี้ไปกิน
นั่นถังขยะ เห็นไหม ไปแลกเงินที่ไหน
ไปแลกใส่ละบัดนี้
มันไปถามยายพุ่นล่ะ ไปแลกเงิน ถ้าเราไปแลกเงินนะ ไปแลกเงิน ไปถ่ารับเงิน ว้าด คือบอกฝรั่งเท่าไหร่ ฮะ ไหนเบิ่งดู เบิ่งเงินดูเฮีย ได้จักบาท
2 บาท
โอเค มื้อหลังค่อยมาขายใหม่เนาะ เอา บอกท่านผู้ชมได้ไหม บอกท่านผู้ชมดู
ว่าไง
เอากับมาขายขวดจังได
โอ้วันนี้ขายขวดได้2 บาท เท่าไหร่ละเนี่ย50 60 70 80
2 บาท
ได้
80 ยูโร
80 ยูโร
เอ้ย2 บาท 80 เซนต์
80 2 บาท 80 เซนนะห้องน้ำนะอ่านนะเนี่ย
อ๋อ <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้เนาะ
จ้า บ๊ายบา
เดี๋ยวมาขายใหม่เนาะ
ย จ้า
บ๊ายบายครับ
จ้าเดี๋ยวเขาเมื่อละ